ราวแขวนผ้าขนหนูเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านเพื่อแขวนผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำหรือห้องแต่งตัว ซึ่งที่ขายกันอยู่นั้นมีหลากหลายดีไซน์ ขนาดความกว้างความยาว วัสดุที่ใช้ก็แตกต่างกันไป จึงมีผลให้ราคาสินค้ามีความหลากหลายมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหาราวแขวนผ้าขนหนูไว้ใช้ภายในบ้านคงต้องคำนึงถึงหลายสิ่งนอกจากเรื่องงบประมาณและรูปแบบที่ถูกใจแล้ว ยังต้องดูด้วยว่าใช้แขวนได้พอเหมาะพอดีหรือไม่ ถ้าเล็กเกินไปจะทำให้ผ้าขนหนูไม่แห้ง เกิดความอับชื้นและอาจจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ในบทความนี้เราจึงจะมาบอกเล่าและแนะนำวิธีการเลือกซื้อราวแขวนผ้าขนหนูให้เหมาะสมกับการใช้งาน รวมถึงในตอนท้ายบทความยังได้รวบรวม10 อันดับสินค้าราวแขวนผ้าขนหนูมาฝากผู้อ่านกันอีกด้วย เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มาติดตามอ่านบทความที่เรานำมาฝากครั้งนี้กันค่ะ รับรองว่าจะได้รู้วิธีการเลือกสินค้าคุณภาพไปครองอย่างแน่นอน คำถามที่ว่าจะเลือกราวแบบสเตนเลสหรือราวแบบไม้ดี เพราะแบบไม้ก็คลาสสิกแบบสเตนเลสก็แข็งแรงแล้วขนาดอีกละจะมีเงื่อนไขใดบ้างในการเลือกซื้อราวแขวนผ้าไปดูกันค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือราวแขวนผ้าขนหนู 6 ตะขอ Blu sasta รุ่นนี้เป็นราวแขวนผ้าแบบตะขอออกแบบให้มีถึง 6 ตะขอด้วยกันเพื่อให้คุณใช้งานได้หลากหลาย แถมยังใช้ได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะในครัว ห้องน้ำ ห้องนอนวัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้มากแถมมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวของการคงรูปได้ดี ทนทานต่อความร้อนสูงตัวตะขอหนา 7 มิลลิเมตรใช้แขวนผ้าขนหนูผืนใหญ่ได้สบาย เป็นราวแขวนที่ไม่ต้องยุ่งยากวัดขนาดผืนผ้าที่จะใช้ก่อนด้วยค่ะ นอกจากนี้ตัวราวออกแบบอย่างพิถีพิถันให้มีฝาปิดตรงสกรูที่ยึดติดเพื่อความสวยงาม เป็นสิ่งแรกที่โดนใจผู้ใช้จริงตามมาด้วยเรื่องคุณภาพที่ดีงามและราคาที่สมเหตุสมผลจึงครองใจชาวเน็ตจำนวนมากได้ค่ะ เหมาะกับบ้านที่มีสมาชิกหลายคนเพราะมีที่แขวนจูใจ หรือคนที่เครื่องอาบน้ำเยอะอาจแขวนแปรงขัดหลังฟองน้ำและอื่นๆก็ย่อมได้ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ ราวอลูมิเนียมแขวนผ้าขนหนู No Brand สำหรับใครที่ต้องการใช้งานราวแขวนผ้าอย่างหลากหลาย รับรองว่าราวแขวนรุ่นนี้เหมาะกับคุณสุดๆ เพราะนอกจากจะมาพร้อมช่องแขวนหน้ากว้าง 60 เซนติเมตรถึง 5 ช่องแล้วยังมีตะขอที่ขยับโยกย้ายได้ตามต้องการอีก 5 ตัวจะใช้แขวนผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดผมหรืออุปกรณ์อาบน้ำขนาดเล็กอื่นๆ เช่นฟองน้ำแปรงขัดตัวก็ย่อมได้ตัวราวออกแบบให้มีสีด้านพับขึ้นลงได้อิสระดีไซน์เรียบหรูดูทันสมัยเข้ากับห้องในคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญแม้จะติดตั้งด้วยการยึดติดกับผนังแต่ก็ทำได้เองอย่างง่ายดาย ผู้ที่ซื้อไปถูกอกถูกใจในราคาคุ้มค่ากับคุณภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าขนหนู No Brand รุ่นนี้เป็นราวแขวนผ้าเดี่ยวแบบที่พบเห็นกันได้มากเหมาะแก่การใช้งานในหลายสถานที่ แต่ที่นิยมคือใช้แขวนผ้าขนหนูในห้องน้ำ วัสดุที่เลือกใช้เป็นชนิดแข็งแรง ทนทานรองรับน้ำหนักได้ดีแม้จะแขวนผ้าขนหนูเปียกก็ไม่ร่วงหล่น และทนต่อน้ำจึงไม่เป็นสนิมง่าย ดีไซน์ของเราดูเรียบหรูเป็นสีเงินเงางามเข้ากับเฟอร์นิเจอร์รอบข้างได้ง่ายๆขนาดกำลังดีประหยัดพื้นที่ใช้สอยเหมาะกับทั้งคอนโดมิเนียมหอพักและในบ้านเรือนสินค้าคุณภาพดีคุ้มค่ากับราคาจึงโดนใจชาวเน็ตจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวตากผ้าขนหนูแบบมีล้อ KTEP 53 Kantareeya ราวตากผ้าชนิดตั้งพื้นหมดปัญหาเรื่องผนังเป็นรูโหว่ดูไม่สวยงาม ใช้งานแขวนผ้าเช็ดตัวเปียกแห้ง ผ้าเช็ดผมได้อย่างมั่นคงและเป็นอิสระ มีช่องแขวนให้พร้อมกันถึง 6 ช่องขาตั้งเป็นล้อเลื่อนล็อกได้ทำให้เคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งตั้งวางได้ตามต้องการ ตัวราวทำจากสเตนเลสส่วนข้อต่อใช้พลาสติก ABS ที่มีความยืดหยุ่นทนทานแต่น้ำหนักเบา รองรับน้ำหนักได้มากเหมาะกับบ้านเรือนที่มีพื้นที่หรือครอบครัวที่อาศัยอยู่กันหลายคน จะตั้งหน้าห้องน้ำหรือในห้องนอน ห้องแต่งตัวก็ดูจะเหมาะเจาะไปหมดค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนผ้าขอบประตู 3 ชั้น No Brand รุ่นนี้เป็นราวแขวนที่ติดตั้งได้ง่าย เพียงแค่แขวนเกี่ยวเข้ากับขอบประตู โดดเด่นตรงการออกแบบให้มี 3 ชั้นที่ความลึกต่างระดับกันเมื่อแขวนผ้าขนหนูจึงไม่เกิดการทับซ้อนจนผ้าแห้งช้า มีหน้ากว้างรองรับน้ำหนักได้มากถึง 5 กิโลกรัมเลยทีเดียว ตะขอเกี่ยวผ่านการออกแบบอย่างดีให้มีขนาด 4.7 เซนติเมตรเพื่อใช้งานกับบานประตูมาตรฐานหนา 3.5 เซนติเมตร ได้อย่างลงตัวตัวราวใช้วัสดุแข็งแรงพ่นเคลือบด้วยสีดำด้าน ให้ความรู้สึกทันสมัยเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้อย่างหลากหลาย เหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัดใช้แขวนผ้าเช็ดผม ผ้าเช็ดมือตลอดจนผ้าขนหนูผืนใหญ่ได้ตามต้องการค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าขนหนู No Brand ราวแขวนที่ออกแบบช่วงรอยต่อราวให้โค้งงอดูแปลกใหม่ สวยงามและทันสมัยเข้ากับเครื่องเรือนทุกสีสันได้ดี ทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนต่อการเป็นสนิมส่วนตะขอเกี่ยวออกแบบให้มีหน้ากว้างเพื่อรองรับน้ำหนักได้มาก ที่สำคัญคือติดตั้งได้อย่างง่ายดายเพียงแค่นำไปเกี่ยวเข้ากับขอบประตู ขอบลิ้นชักในครัวหรือบานพับตู้เท่านั้นค่ะรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ในบ้านมีพื้นที่จำกัดจึงต้องจัดสรรการใช้งานอย่างคุ้มค่า รวมถึงคนที่ชอบปรับเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านอยู่เสมอ เพราะสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยตำหนิบนผนังบ้าน และเหมาะกับผ้าขนหนูผืนเล็กกลาง แต่แนะนำให้ตรวจสอบขนาดตะขอเกี่ยวให้ชัวร์ก่อนสั่งซื้อเพื่อให้เหมาะกับความหนาของประตูบานพับตู้ที่คุณจะใช้งานค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าขนหนู Swing OUT Star Mall รุ่นนี้เป็นราวแขวนที่โดดเด่นเรื่องดีไซน์ที่มีความเรียบง่าย ทันสมัยแต่มีฟังก์ชันใช้งานที่ยืดหยุ่น แกนของราวแขวนออกแบบให้แยกออกจากกันต่างหาก ให้อิสระแก่ผู้ใช้ได้หมุนปรับเปลี่ยนทิศทาง แนวราบ การแขวนผ้าขนหนูตามความต้องการอย่างเหมาะสม สามารถแขวนผ้าขนหนูได้สูงสุด 4 ผืนไม่กังวลว่าราวจะร่วงหล่นเพราะยืดติดแน่นด้วยสกรู 4 ตัวที่ติดตั้งเองอย่างง่ายดาย วัสดุที่ใช้ก็แข็งแรงเช่นเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือชุบโครเมียมเพื่อความเงางาม สวยงามทนต่อสนิมยิ่งขึ้นราวแขวนไม่ใหญ่มากเหมาะกับแขวนผ้าขนหนูสำหรับเช็ดผม เช็ดมือค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนผ้าขนหนูอเนกประสงค์ No Brand ใครที่กำลังมองหาราวแขวนผ้าที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ ดีไซน์เรียบง่ายและไม่ต้องเจาะผนังเพื่อยึดติด ราวรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะเพียงแค่ยืดขยายแล้วหมุนตัวล็อกที่อยู่ส่วนปลายทั้งสองด้านให้แน่น เท่านี้ก็ยึดติดกับผนังทั้งสองด้าน ใช้แขวนผ้าได้โดยไม่หล่นแล้วมีเสริมตัวล็อกสองชั้นตรงช่วงกลางและปลายของราว พร้อมกันนี้ก็มีฐานยึดผนังขนาดใหญ่มีความแข็งแรงมั่นคงรับน้ำหนักมากสุดได้ 12 กิโลกรัมเลยทีเดียว ตัวราวไม่เป็นสนิมง่ายจึงเหมาะแก่การแขวนผ้าขนหนูเป็นอย่างยิ่ง สามารถติดตั้งได้ทุกพื้นผิวหลากหลายพื้นที่ใช้งานได้ทันทีผู้ใช้ชื่นชอบที่ปรับความยาวได้และมีวัสดุดีตามคำเคลม แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วล่ะคะคุณผู้อ่าน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนผ้าขนหนูตากรองเท้า Lunping รุ่นนี้เป็นราวแขวนที่ออกแบบมาพิเศษเพื่อคนที่มีพื้นที่จำกัด โดยเฉพาะผู้ที่อยู่คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ ให้คุณแขวนผ้าได้หลายผืนตัวราวทำด้วยวัสดุแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมทนน้ำทนแดด แบ่งออกเป็น 6 ช่องจะพาดผ้าโดยตรงจะใช้ไม้แขวนอีกทีหรือจะประยุกต์เป็นที่วางสำหรับตากรองเท้าก็ย่อมได้ ติดตั้งง่ายดายเพียงแค่เกี่ยวเข้ากับระเบียงห้อง คอมเพรสเซอร์แอร์ ขอบประตูหน้าต่างเป็นต้น ข้อดีของราวประเภทนี้คือสามารถเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนสถานที่ใช้งานได้อย่างอิสระ ไม่ต้องกังวลเรื่องกำแพงพื้นผิวที่ติดตั้ง ที่สำคัญยังพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งานค่ะ เหมาะกับการแขวนผ้าขนหนูทุกขนาดตอบโจทย์การใช้งานและเรื่องพื้นที่ใช้สอยอย่างครบครัน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าขนหนู Norma NM 403 Prime ราวแขวนผ้าขนหนูแบบห่วงทรงกลมทำจากวัสดุชนิด 201 ซึ่งเป็นเกรดมาตรฐานที่มีความแข็งแรง ทนทานทนต่อการเป็นสนิมรองลงมาจากชนิด 304 ใช้แล้วไม่เกิดเชื้อราไม่ลอกไม่ดำเนื้อผิวมีลักษณะของซาตินมีความสวยงาม ลงตัวกับห้องน้ำทุกสไตล์ได้ง่าย ยึดติดด้วยน็อตตัวบางแต่ไม่เป็นปัญหาเรื่องรองรับน้ำหนัก ด้วยความที่มีขนาดกระทัดรัดจึงเหมาะกับการแขวนผ้าขนหนูผืนเล็กหรือผ้าเช็ดมือซึ่งมักมีน้ำหนักเบาอยู่แล้ว ราวแขวนผ้ารุ่นนี้ใช้งานได้กับทุกบ้าน คอนโดเพราะมีขนาดกระทัดรัดไม่กินพื้นที่ใช้สอย ติดตั้งลอยตัวเข้ากับผนังแต่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เพราะมีการเจาะผนัง จึงไม่เหมาะกับอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าที่ส่วนใหญ่เจ้าของไม่อนุญาตให้เจาะผนังนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด